เอาละครับนาทีสุดท้ายนะครับนาทีสุดท้ายนะครับของการทดเวลานะครับ <laughs> มาดูครับว่า1นาทีที่เหลือนะครับลูกอีสานการบินไทยนะครับจะกำชัยชนะได้หรือว่าทางด้านอัสสัมชัญธนบุรีนะครับจะตีเสมอได้นะครับโอ้เล่นเอาเราสองคนตอนนี้ลุ้นกันอยู่ข้างสนามกันนะครับ
ครับ
แต่ไม่เป็นไรครับ
วรเศรษฐ์
เอาละครับตอนนี้ครับ เอาโหสาดยาวตอนนี้แหมฝนไม่ตกแต่สาดได้ครับโอ้โห
โอ้โห <laughs> สงกรานต์ก็ไม่ใช่ฮะ
ปุติพงษ์โยนยาวครับลูกนี้เอาละครับเป็นก๊อกสุดท้ายของอัสสัมชัญนะครับ
รังสรรค์ทำไง จาดยาวอยู่ครับวร พงศธร
ตอนนี้ โอ้โหยังบุกกันแหลกนะครับตอนนี้6นาทีผ่านไปแล้วนะครับ
หมดเวลาผ่านไปแล้วครับ
ธนงศักดิ์เปิดเข้าไปครับ มาดูกรรมการจะเป่าหรือเปล่าครับแหมผมมันลุ้นจริงๆ
6 นาทีผ่านไปแล้วครับแต่ว่าก็ยังมีช่วงที่บาดเจ็บกันนะอาจจะทดเพิ่มอีกสักนิดนึงครับ โทรา
เอาละครับ
ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ลูกอีสานการบินไทยครับวันนี้
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
ออกมาเยือนแล้วก็
ผลการแข่งขัน
เอาชนะครับเชือดนิ่มๆอัสสัมชัญธนบุรีเจ้าบ้านไป1-0
0 ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับผม นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
ก็ทำสำเร็จครับ
ผู้สนับสนุนนะครับหลายฝ่ายนะครับที่จะอำนวยการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไทยวัสดุจำกัดมหาชนนะครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้าง
โค้ชเปิ้ลวรพันธ์ตุ่นต้นครับแก้เกมมาในครึ่งหลังครับ
นะครับ ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นจากปตท.นะครับการสื่อสาร AIS ชีวิตในแบบคุณนะครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ผลิตภัณฑ์ กีฬาจาก SCG นะครับประกันชีวิตจาก AIA หมู่บ้านสันติสุขนะครับผลิตภัณฑ์กีฬาจากสปอร์ตเซ็นเตอร์
ก็ต้องชมการทำงานของ
เครื่องดื่มแฮปปี้นะครับสวนอาหารนาดอน
ทีมสตาฟครับ
ผลิตภัณฑ์กีฬาจากโกสปอร์ตนะครับ นิตยสารกีฬาสปอร์ตทูนิตยสาร สยามกีฬานิตยสารซ็อกเกอร์นะครับผลิตภัณฑ์อาหารจากเทนเยฟิต นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณโรงพยาบาลพญาไท3นะครับที่อำนวยความสะดวกในการดูแลนักกีฬาในครั้งนี้และก็ทีมงานภาษาไทยจากเกียวเวหา